บริเวณณงานเลี้ยงเรา
ไม่ครบ
ใส่แว่นก่อน
ดีไหมเบียร์ ดีอ่ะพี่ ต้นนี่แสดงว่าเราไม่ได้กินจริงเว้ยมันต้องแบบ ถึงเว้ย อะไรให้เป็นไร
หันกล้องให้หน่อยเร็ว คนไทยไม่เคยได้เห็น
ไม่ได้ใจเออเออทุกใจทุกใจกูอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เอาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
Happy Happy New Year Chinese
นี่
Chinese New Year
New Year Chinese ก็เหมือนกัน วันนี้ตำรวจเจอตำรวจจะบอกว่า I holiday working
แล้วมันก็จะแล้วมันก็จะ
police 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 go back go back กลับบ้าน
อะไรอะไร police อะไร
เออ มา working holiday จบ